ชาวเน็ตเห็นตรงกัน ลูกชายดาราดังคนนี้ขึ้นแท่นฉายารูปหล่อพ่อรวยจริงๆ ได้ตกหลุมรักกันอีกแล้วสำหรับน้องไซลาสลูกชายสุดที่รักของดิวอริสราเซบาสเตียนลี ที่ตอนนี้เข้าสู่วัย 4 เดือนแล้ว โดยเราจะเห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมแม่ดิว บอกเลยค่ะว่ายิ่งนับวันยิ่งหล่อเป๊ะ ผิวพรรณขาวใสอมชมพูน่าเอ็นดูเป็นที่สุด ล่าสุดแม่ดิวอุ้มน้องไซล่าถ่ายรูปคู่กัน โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมดิวอริสรา บอกเลยค่ะว่าภาพเซตนี้เห็นชัดเลยว่าถอดแบบกันมาเป๊ะ ทำพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการต่างกดไลค์เป็นแสนและคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีทั้งบอกว่าไซลาสลูก หล่อบาดใจยายมาก เจ้าก้อนกลมๆโตเร็วมากลูกหน้ายักษ์ เกิดมาก็หน้าหล่อหวานมากเลยครับป้าป้าใจละลายเลย เป็นเด็กที่หล่อมากเอ็นดูน้อง รูปหล่อพ่อรวยของจริง หล่อจังเลยคะแบบพี่ไซลาสที่มาของคำว่าหล่อตั้งแต่เกิดเป็นต้น